งวดที่แล้วข้างล่างออกอะไรงวดที่แล้วข้างล่าง สี่สองมันบ่ใหญ่งวดที่แล้ว จะได้งวดนี้นั่งลงเลยผู้ใดจะได้ เบิ่งดวงแล้วปรับคาบเลขให้พร้อม เลขอยู่ในนี่ละเสียค่าคู่ค่าให้เขาคาบเลขให้พรุ่งนี้วันที่เท่าไหร่ พรุ่งนี้วันที่เท่าไหร่ดึงมา มื้ออื่นวันที่หยัง ดึงมาแห้งดึงมาอีก
อ๋อนะครับ
ดึงมา ดึงมาไกลๆ ยี่สิบบวกยี่สิบได้เท่าไหร่ ดึงมา ดึงมาอีกเอาเบิ้งดวงเลขน้ำไก่หน่อยเด้อไฟได้เลขนางลงเด้อ เบิ้งดวงแล้วปรับคาบเลขให้พร้อม ไผมีหนีไม่สินนางลงไก่หน่อยที่ตอนเลขให้ งวดที่แล้วข้างบนออก ดึงมาดึงมาไกลๆมามาเอาตัวสาวตัวนั้นนะ เอาข้างล่างงวดที่แล้วออก ดึงมาดึงมาอีก ดึงมาไกลๆ
นะครับ
อะไรจะสาวเลย
ออกสี่สองนะครับงวดที่ผ่านมา โอ้เก่งเก่งพี่น้อง
เอาบวกเลขลบเลขคาบเลขได้หมดทุกอย่างครับยอดวิวเป็นร้อยล้านแล้วดังที่สุดในโลก ปีกายพศเท่าไหร่
หกหกโอ
หกหกมันว่าปีกาย้
ปีไก่พ่อสอหกหกพี่น้อง
ดึงมาอีก ดึงมาไกลๆดึงมา
รู้จักฮอดพ่อสอเนาะ
โอ้โหโอเค
เก่งคักยังวะ
เคยเห็นป่ะเจ้า นี่แหละของแท้จะได้เลขกับเมาเด้อ โอ้มาเอามาห่อนแต่นอกกันนอนตายตาย ก็เลยซื้อพัดเสียมาได้เลย
นะครับ
ผู้บริการโฮมอยู่ไหนบ่ วันวาเลนไทน์วันที่เท่าไหร่วันวาเลนไทน์ดึงมาวันวาเลนไทน์ดึงมาอีก
วันที่สิบสี่
ดึงมาไกลๆ
โอ้นะครับ
นี่สองคำมันเป็นมัน
ครับ
เห็นปะ
ครับ
เศรษฐาเป็นนายกคนที่เท่าไหร่ดึงมา ดึงมาอีก
สามสิบ
คนที่สามสิบเศรษฐา เศรษฐาเรียนร้อยเขาว่าเรียนไปเรื่อยเงินดิจิตอลบ่ออกเจ้าเทีย มาเท่าใดพฤษภาก็เป็นกันยาบัดเดี๋ยวก็ว่า งวดที่แล้วข้างบนออกอะไร ดึงมา
เก้าสาม
ดึงมาอีกดึงมาไกลๆ งวดที่แล้วเก้าสามแม่นบ่ ได้น้ำเพิ่นบ่งวดที่แล้ว ฮะ บ่ซื้ออยากได้งวดนี้บ่ งวดนี้อยู่ในนี่อยากได้นั่งลงสามนาทีบ่โดน มาขอเอาไก่น้อยสิต่อให้เบิ้งลายมือให้พร้อมคาบเรียกให้น้ำเร็ว วันนี้วันที่เท่าไหร่ ดึงมาดึงมาไกล ดึงมาอีก ดึงแห้งๆได้ไหม วันนี้ที่แปดแล้วหวยใกล้ออกแล้วเด้อพะเยาเรียกมาเด้อ